ที่เมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง หุ่นยนต์ทำความสะอาดอัจฉริยะถูกนำมาใช้งานอย่างกว้างขวาง บริเวณด้านนอกของ Shenzhen Universiade Center Stadium มีการนำหุ่นยนต์ทำความสะอาดไร้คนขับ มาทำความสะอาดลานกว้าง หุ่นยนต์เหล่านี้สามารถเคลื่อนไปตามเส้นที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า ทำความสะอาดและจัดการขยะโดยอัตโนมัติ
而现在这种无人机器人设备，
ผู้จัดการบอกว่าปัจจุบันสามารถบริหารจัดการหุ่นยนต์เหล่านี้ผ่านระบบคลาวด์ซึ่งช่วยให้ตรวจสอบภาพรวมการทำงานได้ทั้งหมด
它是可以通过云端管，通过系统可以看到整个全部的作业场景，比如说这台设备
เช่นตำแหน่งของหุ่นยนต์และการทำงานในพื้นที่ที่กำหนด
它在哪里充电和这个片区是否完。
ที่ Litchi Park ของเซินเจิ้น มีการนำเรือหุ่นยนต์มาเก็บกวาดใบไม้และเศษขยะที่ลอยในทะเลสาบเทียม หุ่นยนต์สามารถจดจำและหลีกเลี่ยงดอกบัวตามริมฝั่งได้อย่างชาญฉลาด ทะเลสาบนี้มีพื้นที่ราว 50,000 ตารางเมตร มีเส้นรอบทะเลสาบยาวประมาณ 1 กิโลเมตร 200 เมตร ก่อนหน้านี้ต้องใช้แรงงานคน 3 คนพายเรือเก็บขยะใช้เวลาครั้งละ 2 ชั่วโมงแต่หลังจากนำเรือหุ่นยนต์มาใช้
我们引入无人船之后呢，打了一圈，大概是40分
ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
钟，触及不到的一些区域，我们无人船也。
เจ้าหน้าที่กล่าวว่าทุกวันนี้ใช้เวลาเพียง 40 นาทีต่อรอบในการเก็บขยะ และหุ่นยนต์ยังสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่แรงงานคนไปไม่ถึง หุ่นยนต์ทำความสะอาดยังดันความต้องการในอุตสาหกรรมการผลิตให้พุ่งสูงขึ้น โรงงานหลายแห่งในเมืองฝอซานมณฑลกวางตุ้ง ต้องปรับเพิ่มกำลังการผลิตอย่างเร่งด่วน ผู้จัดการซัพพลายเชนบริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์กล่าวว่า
整片区的所有的车都是已经被预定的，现在基本上生产状态是周六周日都在加班生产。
รถหุ่นยนต์ทุกคันที่ถูกนำมาโชว์ถูกจองหมดแล้ว และตอนนี้สายการผลิตต้องเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง
我们的无人环卫装备
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหุ่นยนต์อัจฉริยะในเซินเจิ้นระบุว่า
已经服务全国超过200 余个环卫项目，在手订单金额超过3500 万元，
ความต้องการตลาดที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ยอดคำสั่งซื้อในปีนี้ทะยานสูงขึ้นอย่างมาก
同比去年的销售额增长100% 以上。